สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับ ตัวแรกนี่เลย กรีนอีกัวน่าครับ อีกัวน่าเขียวครับ จมูกเขาดันกล่อง ตอน ตอนนี้รักษาหายแล้วครับ แต่เกล็ดยังไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเลยครับ อ้าว เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน Corn Snake งูครอนนะครับ ครับ นี่ได้มาแรกๆนี่ตัวเล็กมากครับ ตัวนี้ปีสิบเก้านะครับ Corn Snake อ่า อันนี้โบอาครับ เดี๋ยวดู โอ้ ดูโบอากัน นี่อยู่ในแช่น้ำมันสบายใจ โบอาคอนเซกเตอร์นะครับ โคลัมเบียครับ ไปเป็น งูเหลือมแพลตินัมนะครับ นี่สี ยังเป็นลูกงูครับ ปีสิบเก้า เอ้ย ปียี่สิบครับ ปีล่าสุด อันนี้เป็น โอ้โห ยากหน่อย งูบอลครับ งูบอล ม็อบ normal ครับ ลูกงูปี ยี่สิบนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องครับ และอันนี้ Red Iguana ครับ อีกัวน่า นี่ไฮไลท์ของบ้านเลยครับ ใหญ่สุดละ มีน้ำหนักร่วมยี่สิบโลได้ครับ เปิดแรกมา เหลือมครับ นะ ค่อนข้างเชื่องครับ เหลือม normal มีใบอนุญาตครอบครองนะครับ ไอ เอ่อ ปีสิบสี่ครับ ตัวนี้ เหลือมนี่ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ใครเลี้ยงนะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่ <laughs> ถ้าเลี้ยงอยู่คนเดียว แต่ตัวนี้เชื่องครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ แค่มาอัปเดตงูให้ดูเฉย ครับ สวัสดีครับ